สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาฝึกท่าไหว้พระอาทิตย์กันนะคะ จิ๊บเคยสอนไปแล้วอย่างละเอียดเนาะ เดี๋ยวจิ๊บแปะลิงก์คลิปที่สอนไว้อยู่ในแบบตรง description ละกันนะคะ ส่วนวันนี้เราจะไม่สอนแล้วค่ะ เราจะไม่พูดพร่ำทำเพลง เราจะคาดหวังว่านักเรียนที่ทำตามเนี่ยต้องทำท่าไหว้พระอาทิตย์แบบ A เป็นแล้ว แล้วเราก็จะได้ทำไปด้วยกันอย่างไม่มีติดขัดเลยเนาะ หนึ่งท่าหนึ่งลมหายใจนะคะ แล้วก็ระวังเรื่องการจัดระเบียบร่างกายด้วยเนาะ อะไรก็ตามที่อยู่ที่พื้นเนี่ยเราจะต้องแผ่ไปกว้างๆ แล้วเราก็จะต้องดันลงไปแน่นๆ เพื่อให้น้ำหนักไม่อยู่ที่จุดใดจุดหนึ่ง เราอยากจะให้มันอยู่ทุกจุดเท่าๆกันนะคะ แล้วนอกจากนี้เวลาที่เราเคลื่อนไปในท่าต่างๆเนี่ย สังเกตว่าท่าไหนที่เราแบบอาจจะไม่ค่อยมีแรงเท่าไหร่ เรามักจะรวบให้มันสั้น พยายามหายใจให้สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่าสุนัขเงย หรือว่าถ้าไม่ไหวก็วางเข่าลงเป็นท่างูใช่ไหมคะ ท่าสุนัขเงยหรือท่างูเนี่ยเป็นหนึ่งในท่าที่คนชอบหายใจสั้นนะคะ คือหายใจสูดลมเข้าไปแค่นิดเดียวแล้วก็รีบจะเปลี่ยนกลับไปท่า สุนัขก้มแล้ว ระวังเนาะ เวลาที่ทำท่าสุนัขเงยก็หายใจเข้า ให้รู้สึกว่าลมหายใจเข้าเนี่ยช่วยเปิดหน้าอกช่วยยืดด้านหน้าของลำตัว แล้วก็จะได้มีเวลาม้วนหัวไหล่ลง ยืดคอยาวด้วย เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ จะมาด้านหน้าสุดของเสื่อเลยค่ะ เท้าชิดติดกัน หรือจะห่างกันหนึ่งช่วงสะโพกก็ได้เนาะ เราเรียนแล้วเราต้องรู้แล้วนะคะ จากนั้นนะคะมือพนมเข้าหากันกลางหน้าอก อาจจะมีแบบอื่น คือเอาแขนข้างลำตัวก็ได้ แต่จิ๊บชอบแบบพนมมือนี่นา หายใจออกให้สุดค่ะ หายใจเข้าชูแขนขึ้นมองข้างบน หายใจออกกางแขนพับตัวลงมาจากสะโพกมือวางที่พื้นได้เลย น้ำหนักมาขึ้นที่ปลายนิ้วเท้า หายใจเข้าแอนหน้าอกยืดหลัง หายใจออกก้าวไปหายใจยาวๆจนกระทั่งเรางอข้อศอกค่ะ ถ้าไม่ไหววางเข่าได้นะคะ หายใจเข้าแอนหลังขึ้นมา หลังเท้าราบพื้นอย่าลืมหายใจเข้าให้สุด หายใจออกค่อยๆดันตัวกลับไปที่ท่าสุนัขก้มเท้าชี้ตรงไม่แบะออก อย่าลืมว่าอะไรที่วางที่พื้นเราอยากจะดันลงให้ทั่วค่ะ อีก4ลมหายใจตรงนี้ 3 2 สุดท้าย งอเข่ามองข้างหน้าค่ะก้าวมาหรือจะกระโดดมาก็ได้ค่ะหน้าสุดเสือหายใจเข้ายืดแขนยืดหลัง ก้มตัวลงมาหายใจออก กางแขนชูมือขึ้นมาหายใจเข้า ยืนตัวตรงมือพนมกลางหน้าอกหายใจออกรอบที่2ค่ะอย่าลืมเขมวน้อยๆเนาะหายใจเข้าชูมือขึ้นมา มองข้างบนที่นิ้วโป้งหายใจออกกางแขนตามมองที่ปลายจมูกค่ะ หายใจเข้าแอนหน้าอกขึ้นมาตามมองที่หว่างคิ้ว หายใจออกก้าวไปค่ะหลังแข็งแรงงอข้อศอกตามมองที่ปลายจมูก หายใจเข้าแอนหน้าอกขึ้นมาตามมองที่หว่างคิ้ว หายใจออกดันไปตามมองที่ปลายจมูกค่ะ5ลมหายใจตรงนี้4 3 2สุดท้าย งอเข่ามองข้างหน้าค่ะก้าวกระโดดมาค่ะหายใจเข้ามองที่หว่างคิ้ว ก้มลงมามองที่ปลายจมูก หายใจเข้าชูแขนขึ้นมามองที่นิ้วโป้ง หายใจออกมองที่ปลายจมูกรอบที่3ค่ะหายใจเข้าเอิร์ธวาหัสตาสนะ หายใจออกก้มลงมาอุทนาสนะ หายใจเข้าอุทนาสนะบิ หายใจออกจัตุลังกาดันดาสนะ หายใจเข้าเอิร์ธวามุคัสวนาสนะ หายใจออกอาโธมุคัสวนาสนะ5ลมหายใจแบบอุจจายี อีก4 3 2 สุ สุดท้าย งอเข่ามองข้างหน้าค่ะไปค่ะหายใจเข้าอุทนาสนะปี หายใจออกอุทนาสนะ หายใจเข้าเอิร์ธวาหัสตาสนะ หายใจออกทดาสนะ เข้า ออก เข้า ออกยาวๆ เข้าลึกๆแล้วก็ออก 5 4 3 2สุดท้าย งอเข่าค่ะมาข้างหน้าค่ะเข้า ออก เข้า ออก ท่าที่หนึ่ง ท่าที่สอง ท่าที่สาม ท่าที่สี่ ท่าที่ห้า ท่าที่หกแล้วค้างไว้ 5อีกสี่นะ3 2สุดท้าย งอเข่าค่ะ หายใจเข้าท่าที่7หายใจออกท่าที่8เข้า9กลับมา0เข้า ออก เข้า ออก เข้า ออก มาค่ะ เข้า ออก เข้า ออก มองที่ปลายจมูก มองที่ไม่ใช่เอาใหม่ <laughs> ขอโทษขอโทษหายใจออก มองที่นิ้วโป้ง มองที่ปลายจมูก มองที่หว่างคิ้ว มองที่ปลายจมูก มองที่หว่างคิ้ว มองที่ปลายจมูก ไปค่ะ มองที่หว่างคิ้ว มองที่ปลายจมูก มองที่นิ้วโป้ง มองที่ปลายจมูก รอบสุดท้ายนะคะ เข้า ออก เข้า ออก เข้า ออก 5 4 3 2สุดท้าย หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าครั้งหนึ่ง แล้วก็หายใจออก เป็นยังไงบ้างคะ ในวันนี้เราได้ทำท่าไหว้พระอาทิตย์แบบต่อเนื่องเลยเนาะ ถ้าใครรู้สึกว่าเครื่องกำลังอุ่นกำลังดีกำลังเตรียมไปต่อได้ ก็เลือกคลิปต่อไปได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่มีเวลาก็สามารถฝึกคลิปเดียว แล้วก็อาจจะยืดอีกสักท่าสองท่าแล้วก็จบก็ได้ แต่ถ้าใครมีเวลาเนี่ยค่ะ ก็ใช้คลิปโยคะที่จิ๊บสอนไว้เนี่ยเป็นเหมือนเลโก้ได้เลย เอามาประกอบกันเลือกในแบบที่เราต้องการได้เลย ถ้าเลือกไม่ถูกหรือว่ารู้สึกว่าเยอะเกินไป อยากได้ตัวช่วยก็ทักจิ๊บมาก็ได้นะคะ หรือว่าจะทักดีดีที่เป็นแชทบอทของเราก็ได้ จิ๊บจะช่วยเลือกดีดีจะช่วยเลือกนะคะ ฝึกให้สนุกค่ะ ไม่ว่าจะขยับช้าขยับเร็ว ยังไงก็สำคัญที่ลมหายใจเสมอเนาะ เราจะขยับเร็วก็ได้ค่ะ แต่เราต้องเคลื่อนไหวลมหายใจเนี่ย สูดเข้าสูดออกให้มันสั้นเท่ากันกับท่าของเรา ส่วนท่าไหนที่เรารู้สึกว่าเราใช้เวลาในการเดินทางไปมากกว่าเนี่ย เราก็ต้องสูดลมหายใจยาวๆ หรือว่าถ้าไม่ได้จริงๆก็ตัด แล้วก็เพิ่มจำนวนลมหายใจแทนก็ได้ ค่อยๆฝึกเนาะ ท่าไหว้พระอาทิตย์เองก็มีหลากหลายแบบเลยค่ะ จิ๊บเคยสอนแบบ B ไว้แล้ว อันนี้แบบ A เนาะ ก็สามารถทำท่าไหว้พระอาทิตย์ A ต่อด้วยท่าไหว้พระอาทิตย์ A B ได้เลยเป็น A กับ B คู่กันนะคะ แล้วก็มีท่าไหว้พระอาทิตย์แบบหัตถะที่จิ๊บเคยสอนไว้ นอกจากนี้ก็มีท่าไหว้พระจันทร์ มี2แบบที่เคยสอนไว้ใช่ไหมคะ ก็ค่อยๆไล่เรียนรู้ไปกันก็ได้ ใช้เวลาฝึกร่างกายจะได้จำได้ค่ะ นอกจากสมองเราจะจำเนี่ย กล้ามเนื้อของเราก็มีความทรงจำเหมือนกัน พอเรามีความทรงจำในระดับของกล้ามเนื้อ มี muscle memory ค่าต่างๆเนี่ยก็จะมาอย่างอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องคิดเลย วันนี้ขอบคุณมากนะคะที่มาฝึกด้วยกัน อย่าลืมคอมเมนต์เล่าให้จิ๊บฟัง เล่าให้เพื่อนๆฟังหน่อย หรือว่าใช้ช่องคอมเมนต์เนี่ยเป็นการจดบันทึกของเราเองก็ได้ ครั้งหน้าต่อไปเราเข้ามา แล้วเราก็เห็นคอมเมนต์ของตัวเอง เราอาจจะแปลกใจก็ได้ค่ะว่าโอ๊ยตอนนั้นเราฝึกเป็นแบบนั้นหรอ แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะคะ ใช้ประโยชน์จากคอมเมนต์จากช่องคอมเมนต์เนี่ยแหละ ให้เป็นเหมือนการจดบันทึกของเราในคลิปต่างๆ วันนี้ขอบคุณมากนะคะที่มาฝึกด้วยกัน เดี๋ยววันหลังจะมาหาใหม่นะ ถ้าเป็นในคลิป ใน Public ใน YouTube ที่เปิดให้ฟรีนะคะ ก็จะเป็นคลิปหน้าจะเป็นวันอาทิตย์หน้าเนาะอีก1สัปดาห์ค่ะ ส่วนคลิปในแก๊งจักจั่นก็วันพุธเราจะมีคลิปออกใหม่ แต่ก็สามารถเลือกฝึกคลิปที่มีอยู่แล้วเก่าได้เลย แล้วเราคุยกันนะ วันนี้จะไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ